ครั้งหน้าหวังว่าจะไม่เจออะไรแบบนี้อีกนะ
โคจรนี่มันไม่ยุติธรรมเลยของหลับในข้าวนะครับคือ
ฮะ เชอร์ชิลใครให้เธอพูดกันไปยืนรอห้องไป กิ้ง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 
หมดคาบ
เฟิร์น ฉันว่าฉันรีบกลับดีกว่า พวกสกายคลับกำลังมา นายไม่มีทางชนะหรอก เดี๋ยวตามฉันไป เคนะ
จะรีบไปไหน
สวยแล้ว
ใครคือหลัวเฟินที่กล้ามาหาเรื่องกับสากายคลับ
อุ๊ฟ ฉันคิดว่าหัวหน้าของสกายคลับจะตัวสูงกว่านี้ซะอีก <laughs> ขำกิ้ง
ไม่ตายดีแน่มึง
จริงด้วยสิ ปล่อยต้าหลิวไปเถอะเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย
แกคิดว่าแกจะปล่อยมันไปเหรอฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พวกแกสองคนไม่มีทางรอดได้หรอก ไปจับมันแล้วมึงครับ ให้มันเลียตูดฉันซะ
อะเจี๊ยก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  เจี๊ยก
โทษทีฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเลยขอใหม่อีกรอบได้ไหมคุณไทเลอร์
วางตัวคุณไทเลอร์ลงเดี๋ยวนี้นะ
มันจับคุณไทเลอร์ไปแล้ว
เร็วเข้าเอาตัวตาหลิวเลยกับคุณไทเลอร์เร็วรีบๆหน่อย
ตัวหลัวนายเคยโดนเจ้าหมอนี่รังแกใช่ไหมมาแก้แค้นแล้ว
ฉัน
ตัวหลัว แกกล้างั้นเหรอ โอ้ แขนฉัน
นายอยากจะแก้แค้นคนที่ทำให้ชีวิตในโรงเรียนของนายเป็นแค่ไอ้ขี้ขลาดหรือไอ้ตัวตลกนี่หรือเปล่าล่ะ
ฉันไม่ได้เป็นคนขี้ขลาด ฉันไม่ได้เป็นตัวตลก ฉันต้องการเป็นผู้ชายที่มีศักดิ์ศรี เยอะรู้สึกดีไหมตอนที่รังแกฉัน นายชอบไหมล่ะ ความรู้สึกแบบนี้น่ะฮะ โห รู้สึกดีชะมัดเฟิร์น ต่อจากนี้ฉันจะเรียกนายว่าลูกพี่ ฉันจะทำตามที่นายสั่งทุกอย่างเลย
อย่าอ้าปากค้างสิเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันนะถึงจะแก้แค้นแล้วก็เชิญคนนี้เลยชี้แป๊บ เฮ้ยเฮ้ยฉันต้องการเงินที่แกเก็บไว้ทั้งหมดส่งมาให้ฉันไม่งั้นฉันจะโยนนายออกไปทางหน้าต่าง เดี๋ยวเข้าสิไปเอาเงินมาให้ฉัน
เร็วๆเข้า
ฝากไว้ก่อนเถอะ แกมันบ้า
มันกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะรีบเอาเงินมาเร็วจะช่วยไทเลอร์
ต้าหลัวเอาเงินที่เจ้าหนี้เก็บมาไปคืนทุกคนที่มันเก็บค่าคุ้มครองมาซะ
ได้แล้วครับลูกพี่
ฉันให้เงินแกไปแล้ว ปล่อยฉันถอยเถอะ
นั่นสิเงินก็ได้แล้วถ้าจะปล่อยแกไปฉันคิดว่าแกต้องกลับมาล้างแค้นแน่ดังนั้น
อย่านะ นายคิดจะทำอะไร ออกไปเถอะขอบฟ้า
ฉันว่าแกอยู่ไปก็รกโรค
เวรแล้วเขาฆ่าคน